ไปส่งผีที่อุดร เมื่อการเดินทางในเวลากลางคืน มันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ ที่จะได้มีโอกาสได้เจอได้เห็นวิญญาณ ยิ่งถ้าคุณต้องเดินทางคนเดียว โอกาสที่จะได้เจอได้เห็นผีมันก็มากขึ้นตาม เหมือนอย่างผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ขับรถไปส่งผู้โดยสารที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดร เพียงแต่ว่าหมู่บ้านแห่งนั้น มันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะสิครับ มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง ที่จะได้เล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้ เก่งนั้นชอบขับรถเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กๆ ที่บ้านของเขามีรถกระบะมือแปด ที่พ่อได้ซื้อเอาไว้ขับเข้าอำเภอ เวลาที่ต้องพาตายายไปหาหมอที่โรงพยาบาล มันก็เลยทำให้เขานั้นแอบที่จะขโมยรถของพ่อมาขับเล่น เพราะว่าลุงที่เป็นพี่ชายของแม่นั้นแอบสอนให้แล้ว ที่เหลือก็แค่เก็บชั่วโมงบินให้มันเชี่ยวชาญก็เท่านั้น วันไหนถ้ามีเวลาพ่อไม่อยู่ เก่งก็มักจะแอบขโมยรถของพ่อนั้นไปขับ จนขับได้คล่องแคล่วไปไหนมาไหนได้อย่างสบาย นั่นจึงเป็นใบเบิกทางให้เขานั้น อยากจะทำอาชีพขับรถ ซึ่งจะเป็นรถอะไรนั้นเขาก็ไม่ได้ยึดติด จะขับรถส่งของ หรือว่าขับรถตู้ส่งผู้โดยสารรับเหมาต่างๆก็ได้หมด หรือแม้แต่เป็นคนขับรถส่งของตามขนส่งต่างๆก็ไม่เกี่ยง ขอแค่ให้ได้ขับรถในการหาเงินเป็นพอ โอกาสไหนวิ่งเข้ามาหาก่อนก็จะคว้าเอาไว้ หลังจากที่ได้คัดเลือกทหารเกณฑ์เรียบร้อย พ่อของเขามีเงินให้ก้อนหนึ่ง เลยเอาไปซื้อรถตู้ให้ลูกชายอย่างเก่งนั้น เอาไว้วิ่งให้ผู้คนมารับเหมาไปนั่นไปนี่ นั่นเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เขาได้เจอกับอะไรบางอย่างที่เรียกว่าผี วันนั้นมีผู้รับเหมาให้เก่งพาไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการ พวกเขาจะพากันย้ายบ้านไปอยู่ที่นั่น เก่งก็ยินดีที่จะขับรถไปส่ง ซึ่งขากลับนั้นเขาจะต้องตีรถเปล่ากลับบ้าน แต่ก็คิดค่าน้ำมันเอาไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะครับ เก่งพาผู้ว่าจ้างออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดตี 3 ตี 4แต่ไว้ว่าไปถึงช่วงบ่ายจอดนอนเอาแรงสักหน่อย ค่อยเดินทางกลับบ้านของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้เดินทางหลายชั่วโมงอะไรขนาดนั้น บ้านของเขาอยู่โคราช 4-5 ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้ว ซึ่งการเดินทางไปส่งลูกค้าของเขานั้น ทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เก่งไปถึงบ้านของลูกค้าบ่ายโมงตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ พอรับตังค์เรียบร้อย เขาก็ขับรถออกมาหาที่หลับนอนเอาแรงสักหน่อย ตื่นขึ้นมาค่อยเดินทางกลับบ้านอะไรแบบนั้น เขาได้ไปจอดนอนอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับ คิดว่าจะกลับอีกเส้นทาง คือวิ่งไปเส้นปราจีนขึ้นเขาปัก ไม่ได้กลับทางเดิมที่ต้องไปสระบุรี เพราะไม่อยากที่จะเสียค่าทางด่วน ไม่มีผู้ว่าจ้างจ่ายให้แล้ว เก่งนอนหลับไปอย่างสบาย ในรถมีพัดลมเล็กๆเปิดจึงไม่ร้อนแต่อย่างใด 6 โมงเย็น เก่งได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ที่นอกตัวรถ ก็เลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขาเห็นมีผู้หญิงผู้ชาย 4-5 คนยืนคุยกันอยู่ใกล้ๆรถ ตอนนั้นมันเริ่มที่จะมืดแล้วล่ะครับ เก่งเลยคิดว่าจะเดินทางกลับบ้านดีกว่า เขานอนมาก็หลายชั่วโมงแล้วคงไม่ต้องกลัวง่วงอะไร ค่อยไปนอนต่อที่บ้านก็ได้ แม้จะไม่รู้หรอกครับว่า กลุ่มคนเหล่านี้มายืนคุยอะไรกันอยู่ข้างรถคนอื่น แถมยังพากันคุยกันเสียงดัง พอเปิดประตูรถได้ เขาก็เดินไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ ก่อนจะเดินเข้าเซเว่นหาอะไรใส่ท้องสักหน่อย มันร้องหาของกินมาตั้งนานแล้ว เก่งก็ได้ของกินเต็มไม้เต็มมือ เดินออกมาจากเซเว่นตามประสาคนกินจุ จนหัวระยะสุดท้ายเต็มที พอเดินมาที่รถ คนกลุ่มนั้นก็ยังคงพากันยืนคุยกันอยู่ เก่งก็นั่งกินมาม่าถ้วยข้างรถของตัวเอง เพราะว่ากลัวกลุ่มคนเหล่านั้นจะมีแผนขโมยรถหรือไง ถึงไม่ยอมไปไหนสักทียืนคุยกันอยู่ตั้งนานแล้ว แม้ว่าเสียงคนที่ได้คุยกันอยู่นั้น มันจะค่อนข้างที่จะดัง แต่เก่งกลับไม่สามารถที่จะจับใจความจนรู้เรื่องว่า พวกเขาคุยอะไรกันอยู่ พอกินเสร็จทิ้งขยะเรียบร้อยจะเดินมาค้นรถ ผู้ชายคนหนึ่งในกลุ่มกลับได้พูดขึ้นมา คุณขับรถตู้รับเหมาใช่ไหม ถ้าพวกผมจะเหมาให้ไปส่งที่อุดรจะไปหรือเปล่า รอถามมาตั้งนานแล้วไม่มาที่รถสักที เก่งได้เพิ่งได้นอนอย่างเต็มอิ่ม ก็เลยพูดบอกไปว่ารับครับ เขาสามารถไปส่งคนในทั่วอาณาจักรอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือว่าภาคใต้ ขอแค่เพียงว่าเงินถึงก็เท่านั้น เมื่อมีงานต่อเนื่องแบบนี้เขาก็ยิ่งยินดี แม้ว่ามันจะต้องขับรถเลยบ้านของเขาไปหลายร้อยกิโลก็ตาม เมื่อตกลงราคาตกลงจุดที่จะไปกันเรียบร้อย ผู้ว่าจ้างก็จ่ายตังมาให้เขา นี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ผู้ว่าจ้างจ่ายตังให้ก่อน เก่งก็เลยบอกให้ผู้ว่าจ้างนั้นพากันขึ้นรถเลย มีของอะไรหรือเปล่า ผมจะได้เปิดฝาท้ายเอาของไว้ให้ แต่พวกเขาเหล่านั้น ก็ไม่มีข้าวของอะไรเลยสักอย่างเดียว เลยคิดว่าจะพากันมาทำธุระด่วนก็ได้มั้ง เลยไม่มีกระเป๋าเสื้อผ้าอะไร ผู้ว่าจ้างพากันเดินขึ้นรถอย่างเรียบร้อย ไม่มีการพูดจาอะไรทั้งสิ้น ต่างจากเมื่อกี้ ที่พากันยืนคุยแทบจะไม่มีใครฟังใครเลย แล้วตอนที่ชายหญิง 4-5 คนนี้พากันเดินขึ้นรถ เก่งกลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันผิดปกติไป เมื่อมีคนเดินขึ้นรถมา อย่างน้อยๆรถก็น่าจะมีอาการโยบยาบบ้าง แต่ในรถตู้ของเขานั้นมันกลับนิ่งสงบ ราวกับว่ากลุ่มคนพวกนี้ไม่มีน้ำหนักตัวเลย จึงได้แต่คิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่า ผู้ว่าจ้างเหล่านี้อาจจะพากันตัวเบาก็ได้มั้ง เพราะมองดูมีแต่คนผอมๆยังกับไม้เสียบผี พอปิดประตูให้ลูกค้าเรียบร้อย เก่งก็เดินอ้อมไปขึ้นรถ แต่กลับได้สังเกตเห็นมีผู้คน ที่ยืนอยู่หน้าเซเว่น ต่างพากันมองมาทางเขาเป็นตาเดียว แม้จะไม่เข้าใจหรอกครับว่า สายตาของผู้คนที่มองเขาแบบนั้นมันคืออะไรก็ตาม เก่งขับรถออกไปจากปั๊มน้ำมันแห่งนั้น พร้อมกับเปิด GPS นำทางไปที่หมู่บ้านของผู้ว่าจ้างที่ได้บอกเอาไว้ ซึ่งระยะทางนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะหลายร้อยกิโลเมตรเหมือนกัน เขาหยิบเอาสร้อยพระที่วางไว้หน้ารถขึ้นมาคล้องคอตามปกติที่ได้ทำมา บอกกล่าวหลวงปู่หลวงตาที่เคารพ ขอให้ผมเดินทางปลอดภัยด้วยเถิด อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามาขวางกันเลย เก่งเปิดเพลงเบาๆเป็นเพื่อน ผู้ว่าจ้างในรถพอได้ขึ้นมานั่งในรถแล้ว กลับพากันเงียบกริบ ไม่มีเสียงคุยกันแม้แต่น้อย ไม่มีเสียงหยุกหยิกไม่มีเสียงเคลื่อนไหวร่างกายใดๆทุกคนต่างพากันหลับตานอน แม้จะเพิ่งขึ้นมานั่งบนรถก็ตาม เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับ ลูกค้าแต่ละคนนั้น ก็อาจจะมีลักษณะท่าทางนิสัยไม่เหมือนกัน จะมาเปรียบเทียบกันก็คงจะไม่ได้ เขาได้แต่ขับรถของตัวเองไปตามเส้นทางที่ GPS ได้บอก ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางแปลกพิสดารอะไรทั้งนั้น มันเป็นเส้นทางสายหลัก จากภาคตะวันออกสู่ภาคอีสานก็เท่านั้นเอง ในระหว่างที่เก่งขับรถไปเรื่อยๆนั้น มันกลับได้มีกลิ่นฉุนๆขึ้นมา กลิ่นที่ว่านี้ มันเหมือนกับน้ำยาฉีดศพอะไรแบบนั้น แต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากครับ เพราะว่ามีกลิ่นน้ำหอมปะปนมาอยู่ เก่งต้องถึงกับหยิบเอายาดมขึ้นมาดมอยู่บ่อยๆจะได้ไม่ทรมานจมูกของตัวเองเกินไป พอรถของเขาวิ่งไปถึงโคราช เก่งก็พาจอดแวะเติมน้ำมัน จะได้ถือโอกาสบอกผู้ว่าจ้างลงมายืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำ แต่ผู้ว่าจ้างทั้ง5คนนั้น กลับพากันนอนหลับ แม้ว่าเขาจะถามดังแค่ไหนก็ตาม จนได้แต่คิดในใจนะครับว่า คนบ้าอะไรจะพากันหลับดึกขนาดนี้ปลุกก็ไม่ยอมที่จะตื่น เก่งก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมาเดินทางต่อ พอออกมาจากโคราชไปได้ มันกลับได้มีด่านตำรวจตั้งอยู่ เก่งก็ลดกระจกลง คุณตำรวจก็ถามว่าจะไปไหนพ่อหนุ่ม เขาก็รีบบอกไปว่า จะไปส่งผู้โดยสารที่อุดรครับ คุณตำรวจส่องไฟเข้าไปในรถ จู่ๆกลับได้มีอาการแปลกๆแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาอย่างดัง ก่อนจะบอกให้เขารีบไปเลยโชคดีนะ เก่งไม่เข้าใจหรอกครับว่า คุณตำรวจพากันเห็นอะไรถึงได้มีอาการแบบนั้น แต่ในเมื่อบอกให้เขาไปแล้วก็เลยต้องรีบไป เดี๋ยวตำรวจจะหาเรื่องให้เขาต้องเสียตังค์ได้ เลยไม่อยากที่จะเสี่ยง เก่งมองไปที่กระจกมองหลัง ก็ยังเห็นผู้ว่าจ้างทั้งหลายพากันนอนหลับอยู่ตามเดิม เอาตามตรงนะครับ เขาไม่เคยได้เจอผู้ว่าจ้างจะพากันนอนหลับลึกได้ขนาดนี้ แม้แต่ขยับร่างกายก็ยังไม่มีด้วยซ้ำ นอนอยู่ท่าเดียวแบบนั้นไป จนประมาณตี 4รถของเก่งได้วิ่งเข้ามาในเขตจังหวัดอุดรแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ขับรถไปถึงจุดที่ได้ตกลงกันเอาไว้ว่า เป็นหมู่บ้านที่ผู้ว่าจ้างได้บอก เขาขับรถไป จนได้เลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆในใจก็คิดนะครับว่ามันแปลกๆด้วยความที่หันมองไปทางไหนนั้นมันก็มืดไปหมด ไม่มีแสงไฟด้วยซ้ำ แล้วมันจะใช่หมู่บ้านคนจริงๆหรอ อย่างน้อยๆมันก็น่าจะมีไฟสักดวงบ้างสิ พอรถของเขาได้วิ่งเข้าไปในซอยนั้น สองข้างทางมันกลับเป็นป่าอะไรสักอย่าง ด้วยความที่มันมืดมากมองไม่ชัด เลยไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคือป่าอะไร มันไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว แล้วผู้ว่าจ้างจะพากันลงตรงนี้จริงๆหรอ เขาจึงได้ลองถามออกไปอย่างดัง ถึงแล้วครับจะให้ผมจอดอยู่ตรงไหน แต่ว่าคนในรถกลับพากันเงียบกริบ ไม่มีใครพูดอะไร เก่งก็เลยได้เปิดไฟในรถ เพื่อจะปลุกผู้ว่าจ้างให้ตื่นขึ้นมา แต่พอเขาได้หันมองไปทางเบาะด้านหลัง มันก็ทำให้เขาตกใจไม่ใช่น้อย มันเป็นเบาะที่นั่งที่ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่เลยสักคนเดียว จนเก่งต้องชะเง้อคอมองหาแต่ก็ไม่เห็นอยู่ดี จะว่าผู้ว่าจ้างกำลังพากันเล่นซ่อนแอบอยู่มันก็กระไร มันก็ทำเอาเก่งนั้นถึงกับงงครับว่า มันจะเป็นไปได้เหรอ พวกเขาพากันลงจากรถตั้งแต่ตอนไหนกัน ทำไมเขาถึงไม่รู้ ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยล่ะ เก่งตัดสินใจลงจากรถ เพื่อว่าลูกค้าแจบลงไปแล้ว ดีนะที่ได้เงินมาก่อน ไม่งั้นก็อาจจะขาดทุนย่อยยับ อยู่ๆผู้ว่าจ้างหายไปแบบนี้ พอลงจากรถของตัวเองได้ เก่งก็หันซ้ายมองขวาดูป่าสองข้างทาง โดยแสงไฟจากหน้ารถที่มันส่องสว่างอยู่ ก็เลยพอที่จะทำให้มองออกอยู่ครับว่า ในป่าแห่งนี้นั้น มันมีแท่งปูนนูนขึ้นมาจากดินเป็นหย่อมๆแถมยังมีป้ายปักเอาไว้เหนือแท่งปูนพวกนั้นอีก ขนบนตัวของเก่ง มันก็ถึงกับลุกพรึบขึ้นมาทุกเส้น แม้แต่ขนในกางเกงก็ยังลุกสู้ชูชัน เฮ้ย แบบนี้มันใช่ป่าช้าหรือเปล่าวะ ในระหว่างที่เขายืนงงอยู่นั้น จู่ๆมันกลับได้มีเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นมา มันก็เลยทำให้เก่งคิดว่าตัวเองนั้น กำลังเจอดีเข้าให้แล้ว เลยจะวิ่งไปขึ้นรถเพื่อจะขับออกไปจากซอยที่ได้เลี้ยวเข้ามา แต่หน้ารถของเขา ที่ได้เปิดไฟส่องสว่างอยู่นั้น มันกลับส่องให้เห็นว่า ผู้ว่าจ้างทั้ง5คนชายหญิงนั้น พากันมายืนเรียงแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง เหมือนต้องการจะให้เขานั้นได้เห็นแบบชัดๆเก่งค่อยๆหันหน้าเลื่อนไปมองให้มันเห็นอย่างชัดเจน ใบหน้าของแต่ละคนนั้นมันซีดเซียวเหมือนกับไม่ใช่คน มันไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ เสื้อผ้าของแต่ละคนนั้น ก็เป็นสีแดงๆมีเลือดไหลอาบออกมา ก่อนที่มันจะมีเสียงพูดขึ้นมาอีกครับว่า มาอยู่กับพวกฉันเถอะ อยู่ที่นี่สนุกสนานนะ สิ้นเสียงพูดนั้น อยู่ดีๆมันกลับได้มีหัวคน กลิ้งมาตกอยู่ตรงหน้าของเขา เก่งที่ยืนขาสั่นด้วยความหวาดกลัวอยู่นั้น ก็ถึงกับมีน้ำไหลออกมาจากขากางเกง ความกลัวที่พุ่งจนขีดสุดนั้น มันก็ทำให้ภาพทุกอย่างตรงหน้าของเก่งนั้นมันมืดไปหมด ใช่ครับ เก่งถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลย เขาไม่อาจที่จะครองสติเอาไว้ได้อีกแล้ว เพราะได้เจออะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ ก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของวันใหม่ มีแสงอาทิตย์ขึ้นมาแยงตา พอได้ตื่นขึ้นมาในคราวนี้ มันก็ทำให้เก่งมั่นใจแล้วล่ะครับว่าเมื่อคืนนั้น เขาได้เจออะไรกันแน่ เพราะสถานที่ที่เขาได้จอดรถมานอนหลับอยู่นี้ มันเป็นป่าช้าฝังผีนั่นเอง เก่งมองไปทางไหน ก็เห็นมีแต่แท่งปูน มีป้ายชื่อคนตายเต็มไปหมด แท่งปูนที่เขาได้เห็นนั้น มันเป็นที่ฝังศพของคนตายนั่นเอง พอตั้งสติได้ เก่งก็รีบวิ่งไปขึ้นรถรีบถอยออกไปจากซอยนั้น แล้วก็รีบขับรถกลับบ้านของตัวเองในทันที ไม่คิดมาก่อนเลยว่า ชีวิตนี้ของเขานั้น จะได้มาเจอกับอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้ได้ เก่งขับรถไปตามถนนเรื่อยๆ พอได้เจอวัด เขาก็เลยแวะเข้าไปในวัด ไปหาหลวงปู่หลวงตาในวัดให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้หน่อย อย่างน้อยๆ ก็จะได้ไล่ภูตผีวิญญาณต่างๆที่เคยได้มาขึ้นรถของเขานั่นเอง ซึ่งเก่งนั้นก็หยิบเอาเงินที่ผู้ว่าจ้างได้จ่ายเมื่อคืนมาดูนะครับ ดีนะว่ามันเป็นเงินจริงๆ ไม่ใช่แบงก์กงเต็กหรือว่าใบไม้ ไม่งั้น เขาก็อาจจะขาดทุนก็ได้ เก่งตัดสินใจเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืน ให้กับหลวงตาหลวงพ่อท่านฟัง หลวงตาหลวงพ่อท่านก็บอกนะครับว่า มันไม่มีอะไรหรอกโยม พวกเขาอาจจะพากันอยากกลับบ้าน ก็เลยได้ว่าจ้างโยมไปส่งนะ เขาก็คงเคยไปว่าจ้างคนอื่นมาเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่มีใครกล้าไปส่งพวกเขา มีแต่โยมนี่แหละที่กล้าไปส่ง เขาก็เลยได้ชวนโยมไปอยู่ด้วยกันนั่นเอง แต่หลังจากนี้ มันก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เก่งได้เจอในค่ำคืนนี้ เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าทำไมตัวเอง ถึงได้มีโอกาสเจอผีอย่างจะๆจังๆขนาดนี้ได้ ได้ขับรถไปส่งผีตั้งหลายชั่วโมง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด